ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ในช่วงของชีพจรข่าวครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ประจำประเทศไทยเข้าตรวจเยี่ยมชาวโรฮิงญาพร้อมมอบเครื่องอุปโภคเบื้องต้นและประเมินสถานการณ์เตรียมให้การช่วยเหลือขณะที่ตำรวจออกหมายจับสามผู้ต้องหาคนขับรถขนย้ายแล้ว สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หกสงขลาสนธิกำลังออกตรวจการค้างาช้างตามสถานประกอบการย่านเศรษฐกิจตัวเมืองหาดใหญ่พร้อมรณรงค์ไม่ให้ผู้ประกอบการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการค้าและขายงาช้างตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศชนิดสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ใกล้สูญพันธุ์ สำนักคุ้มครองสวัสดิภาพหญิงและเด็กเปิดตัวหนังสือการ์ตูนชุดรักนะตัวเองมีเนื้อหาเกี่ยวกับเพศศึกษาเพื่อรณรงค์ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในกลุ่มวัยรุ่นสถานศึกษาที่สนใจและต้องการหนังสือชุดดังกล่าวติดต่อที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หก แปด เก้า สาม ห้า สภากรุงเทพมหานครลงมติเห็นชอบให้เงินช่วยค่าครองชีพผู้ได้รับบำนาญของกรุงเทพมหานครเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบันและเตรียมมอบประกาศเกียรติคุณเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและให้รางวัลแก่ข้าราชการและบุคลากรผู้ทำคุณประโยชน์ของกรุงเทพมหานคร กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเตรียมใช้ภาพถ่ายทางอากาศและดาวเทียมของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเพื่อปฏิรูปบริหารจัดการทรัพยากรประเทศพร้อมวางแผนป้องกันภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ